อยอ่ะ ส่วนว่าเจอกันยิงกันไกลๆอ่ะ มันไม่เหมือน custom นะ custom เจอกันยิงกันใกล้ๆอะ แต่เดี๋ยวนี้ลง custom จนชิน แต่ข้อดีของเล่น
ก็จะ
เล่นเล่นแบบ ช้าๆนั่งฟังก็ดีรอมันวิ่งมา พอมันวิ่งมาแล้วเรารู้ว่ามันจะไปทางไหนฟังเสียงดีๆอะมันโผล่มาแล้วซัดมันเลยเพราะว่าเราเล่นคนเดียว
มันก็ แต่ถ้าเล่นคนเดียวต้องเล่นอย่างนั้นนะเล่นแบบใจเย็นนั่ง
นั่งฟังเสียง
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาหาเราเองแหละ
ดักมุมโอ้แต่เมื่อวานเจอโปรว่ะ ผมนั่งเงียบๆอยู่ดีวิ่งมากระโดดพุ่งใส่ผมไอ้เหี้ย
ดีนะมันไม่เอามีดเฉาะ
มาสองคนด้วยที่แรกผมเห็นแล้วล่ะผมนั่งรอให้มันวิ่งผ่านทางผมอยู่ดีแม่งวิ่งมากระโดดใส่ผม
<laughs>
ตาดีโพกูนั่งอยู่ในคอนเทนเนอร์เว้ย ปัญญาอ่อน เจอแต่ของแปลก
แต่ว่า ถ้าเป็น Arena ตอนนี้นะ M4 855A1 สู้ปืน.30ไม่ได้ว่ะครับลูกปืนซิก300 อ่ะมันใช้กระสุน CBJ อ่ะ
บะ บะเอามันลั่นเร็วกว่าไง
ตัว CBJ เรารู้สึกว่าเราทำคิวได้ดีกว่าอย่างเงี้ยนะ
มันลั่นไวกว่านิ่งกว่า ที่คอยมันน้อยกว่าจ้ะ
ดีกว่าอยู่
ปรึ๊ดแป๊บเดียวตาย
เอาไปเอามานะผมลองยิงนะ 855A1 สู้ปืน ปืนสกายเฮดป่ะที่ว่าใช้ 7.62 คูณ
อืม
51นั่นนะ
ลูกเจ็ดเหรอ
มันยิงช้าแต่ว่ามันใช้กระสุน M995 ทีนี้ข้อดีนะ
อืมปับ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 
<laughs> มันอย่างนั้นแหละมันเหมือนมันทำคิวได้ดีกว่า
มันนิ่งอะ ไว้ก่อนผมเล่นนะแต่ไว้นี่ยังไม่ได้จับมาเลย
วันนี้เราไม่มีกระสุนไงปัญหา
มาเล่นแต่ปืน เล่นแต่ปืนนะเนี่ยปืนใหม่อะ นิ่งกว่าแต่เสียดายมันระยะไกลมันไม่โอเค
ไม่มีโอกาสได้จับปืนใหม่เลย
มันแค่ระยะใกล้กับระยะกลาง
เดี๋ยวของอ่ะ มัวแต่ร้อน
นี่สเกียร์เวลสามสเกียร์จ่าเวลสาม
ไม่แน่ใจ
สเกียร์เวลสามอะมัน
ของผมมันต้องไปอัพ quest ก่อนละมั้ง quest ไอเอ็มอะไรนะปืนอะไรนะ ไอดา25นั่นนะ
ไม่มันสเกียร์มันปลดล็อกสเกียร์เวลสามปืนใหม่นะ
น่าจะยัง เต็มเวล
ไม่รู้จะไปไหนวันอาทิตย์เมื่อวานไปตกปลามาแล้ววันนี้เลยไม่ไปไหน
วันนี้พวกชวนอยู่ไปกิน อะไรนะ กุ้งแช่น้ำปลาโอ้
เออ จะได้กินเหล้ากันแล้ว ใช่ไหม
ไปกุ้งแต่ละทีนะ <laughs> ตึมตลอด
อืม ต้องห่วง
มันก็กินอยากกินอยู่นะแต่ปลูกถ้ากินแบบ ชิวๆนะอยากเราไปนั่งตกปลาอย่างเงี้ยมีอะไรกินก็กินได้นะแต่ถ้าไปนั่งมองหน้ากันในห้องโอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ใช่แนว
ไม่มีแนว ไม่มีแนวนะ
เรามันชอบสไตล์แบบสไตล์กิจกรรมเนาะ
อืม
สไตล์แบบนั่ง นั่งสบายเกินไปไม่ใช่แนวว่ะ
ไม่เจอห้องเฉย
อาจจะเป็นที่อันนี้แหละคอมผมมาสุด
อื ม
ทำให้มันช้า
ไม่จ้ะ มันไม่เจอตั้งไม่เจอเฉยนะ เดี๋ยว แต่มันเกิน5 นาทีเดี๋ยว6 นาทีเดี๋ยวแบ็ค
เรา back แล้วเวลา scav ได้เราไปไล่เฮาก่อนเลยนะไปหาเกราะก่อน
ได้ได้
อย่างท่านฟลุกน่าจะลำดีๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเล่น arena เนี่ยมันเลยนะคนที่ยิงไวๆนะแล้วคอมแรงช่วยนั้นมันสนุก มันสนุกด่านนั้นแหละผมชอบอ่ะด่านแคมป์ยาเราแคมป์ยาชอ แคมป์ยาวูดอ่ะท่านฟลุกเล่นมัน
เหรอ เหรอมีแมปนี้ด้วยเหรอ
มันจะมีแค่ มันจะมีแคมป์ยามันมี quest ด้วยนะแคมป์ยา
เออ
แล้วก็ดอมก็มี2ตึก
โอ้
ยิงกันในนั้น
ดอมมันเลยฝึกเลยนะ
แล้วมันมีอีกด่านหนึ่งอ่ะ
ฝึก ฝึกพีคมุมเลย
ผมจำไม่ได้แต่เป็นด่านในด่านหลักเรานั่นแหละมันจะมี3ด่านให้เรามาทำ
ไม่เจอว่ะแต่แบ็คอะ
quest นะ
อ่า
เราสามารถแบบไปฝึกยิงในนี้ได้ถ้าเราขยันแล้วนะเพราะมันเป็นสถานการณ์จริงกับเกมหลักอยู่แล้วเนาะ
ใช่ พีคห้องจำห้องจำ
แต่แคมป์ยาเนี่ยเล่นมันสุดแล้วผมว่า หนึ่งมันแคบแล้วก็มันก
มัน็เล็กนะ
วนๆอยู่แถวๆนั้นแหละ
เกิดมาวิ่งใส่กันเลย
การบทเป็นยังไงเนาะบัด
ยังไม่กลับ ก็ไม่ครบ2 อาทิตย์เลยสิ อ่ะสแคปจ่าได้แล้วนี่
มันก็ ไปวิ่งสครับรอก็ได้
ไลท์เฮา โหไม่มีสโคปทั้งคู่ มันเจี๊ยบอีกอะ
ของดี อยากได้แต่3 BTG อ่ะตอนนี้เอ้าได้คีย์การ์ด
อืม ของผมนี่ครบไปแล้ว ทำได้แล้ว <laughs> โอ้โหมึงให้ระเบิดกูมาลูกเดียว
แต่พอเรามาดูด่าน teamfight กับอะไรนะ Blood Gang ป่ะอะไรนะ เวลาเราตายแล้วเราจะเห็นเพื่อนเล่นหรือว่าศัตรูเล่นเนาะ เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไวเท่าไหร่นะครับลูกแต่เขาเหมือนเขากะระยะกันระยะที่แบบศัตรูโผล่ได้แม่นนะ
อืม อืม
คือได้ยินเสียงมาปุ๊บอย่างเงี้ยเขากะได้เลยว่า
มัน มันยิงรอเด้อ
คือแบบคนโผล่มาปุ๊บเขาลั่นเลยอย่างเงี้ยนะ แต่เรายังมีความหน่วงตรงนี้กว่าทำให้ยิงไม่ค่อยได้
มันยิงลากรอเลย มันจะมี ไอ้เนี่ยมันวิ่งไปแล้วมันเบรกแล้วมันถอยอ่ะมันทำยาก
อ๋อ
วิ่งไปแล้วมันมองแล้วมันก็ถอยวิ่งไปมองแล้วมันก็ถอยอ่ะทำโคตรยากเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่ง ดูพวกสตรีมเมอร์มันเล่นมันทำแม่น
วันนั้นน่ะผมโมโหไอ้หมอนั่นน่ะมันกระโดดยิงผมว่าเหี้ย
ลองทำบ้าง โอ้ ดึง
อุตส่าห์อยู่ในถังคอนเทนเนอร์แล้วอ่ะเรามันยังกระโดดลงมากระโดดใส่แล้วยิงตายคาเลยนะ
แต่มันดีตรงที่มันได้ endurance กับ strength เนี่ยผมว่า
ได้เยอะเยอะมันขึ้นไวผมรู้สึกขึ้นไวนะถ้าขยันเล่นนะขึ้นไวอยู่
อืม มัน elite ได้เลยอ่ะผมดูแล้ว
CP ก็ให้เยอะ Endurance ก็ให้เยอะ แล้วเหมือน skill ยาไม่แน่ใจขึ้นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเหมือนจะขึ้นอยู่นะหรือยังไงนะ ผมไม่ได้เล่นเยอะทุกวันเนี่ยผมเล่นบางวันอ่ะตาหนึ่งสองตาแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็เบรก เพราะว่าถ้าเล่นหนักๆของผมคอมมันดับไง อย่างช่วงหลังๆเนี่ย
<laughs>
คอมไม่ดับแต่ว่าเกมค้างไปเลยอย่างเงี้ยนะ
ร้อนเกินนะจ๊ะ
ไม่ร้อนฐานปลุกไม่ร้อนคือเราเช็ค CPU ได้แต่เหมือนกับว่า CPU เรามันวิ่งร้อยไงมันเลยตัด
อืม
ตอนนี้ปัญหาผมอยู่ที่ CPU เพราะอุณหภูมินี่มันอยู่ประมาณ ถ้าเป็นการ์ดจอก็40-50ไม่ถึง60อะเท่าที่เช็คดูนะเวลาเล่น
อืม
แต่ถ้าของ CPU ก็จะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
โหลด object
เออ
โหลด object
เดี๋ยวไว้หน้านั่นแหละ ค่อยตั้งต้นใหม่ ค่อยไล่เลเวลไว้หน้าไว้นี่น่าจะไล่ไม่ได้แล้วล่ะ ความตั้งใจไม่พอไว้นี่
เราต้องดัน quest ไวหน่อยช่วงแรกจ้ะไม่งั้นเราจะ quest ไม่ได้เพราะว่าเราไปเจอตัวใหญ่
แต่นี่ช่วงแรกๆที่ต่างคนต่างอ่อนนะเราไม่ได้เล่นนะไม่ได้ดันเนาะ
อืม
พอเขาแข็งแล้วเขามาไล่ทีหลังมัน
มา ตัวไหนนี่
ยัง
ใครวิ่ง เนี่ย โอ้คน
วันนี้เพื่อได้เวล30นะดูก่อนแต่เหมือนจะเหลือ120,000 130,000แล้วนะเยอะเลยนะ
เกิดมาเจอคนเลยว่ะจ่าไอ้เหี้ยจ่าเกิดแล้ว คนอยู่บนเนินน่ะ น่าจะสู้ยากแล้วล่ะเรา
จบแล้ว
หลบไปได้มันอยู่บนหัวเราเนี่ย
โอ้
มันอยู่บนหัวเราเนี่ย
บนหัวกำลังหันเลยเหรอ
เออ มันใช้ DBL ตัวหนึ่งแล้วก็ปืนเก็บเสียงตัวหนึ่ง มาแล้ว
กี่นาทีวะน่ะ
หน้าขวา เดี๋ยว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 ขยับจ้ะ คนเลือด scav อ๋อ scav
ครับครับครับ
ครับ scav
ครับเพลย์ป่ะวะ
มันวิ่งหนี scav เอ scav เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ไวกว่า
ข้ามไปไหนวะเนี่ยทางไปเนี่ย
ไปขวาไหมล่ะ
วิ่งลงน้ำเลยเหรอ ก่อนละ เข้าป่าก่อนเป็นใช้ได้
ต้องออกขวา
กลัวมันจะตายคาสะพานอ่ะนะ
มันข้ามตรงนี้ไม่ได้เหรอวะ
เกมผมก็ตกนะ
มีเป็นไปได้ ผมกระตุกนิดนึงเหมือนกัน มันอยู่บนเนินเนี่ยอยู่บนหัวเรา ใช้ DBL นี่สองตัวกำลังสู้กันนี่
โอ้ยเกมก็ตกจัดเลยว่ะ ไงวะเนี่ย
ผมพอได้
ที่มันไม่มีกำลังใจเล่นเกมอ่ะเพราะว่าเกมกระตุกนี่แหละ จริง
<laughs> ดึงเออ ยิงมาแล้ว
ที่บังก่อน FPS เท่าไรจ๊ะ FPS
ทำไมมันตาสว่างตาแจ้งอย่างนี้วะเนี่ย
ตัดพลังก่อน ไม่โดนเหรอ
ไป
แน่จริงไปยิงเรดเดอร์ดิไอ้น้องไปยิงสครับทำไมเนี่ย
อ้อมหน้าไม่รู้มีตัวป่ะ
สน
เราเข้าตึกสามแล้วเนาะ มีไม่มีช่างแม่งเรดเดอร์ ปาระเบิดไล่มันลงมา ดักยิงอ่ะ โอ้ตาจะบอด
เออ
สว่างเกินไป
เรือ50กว่าแล้ว
อืม มีคนนี้มี เกียบโก้มีตัวปะเนี่ย
ยุบกู ไอตัวป้อม
โอ้ มีคนยิงเก็บเสียงอยู่จ้ะ
ที่ไหน
ซ้ายมือเหรอ
พอเราขึ้นดาดฟ้าได้มันก็ลำบากอ่ะ
ไม่ถ้าเรามีปืนได้มันก็จะลำบาก
โอ้มีศพปะวะข้างหน้าเนี่ยมีศพ
ไหนอ่ะ
เข้าไปหน้าตึกและซ้ายตึกอ่ะซ้ายประตูอ่ะมีศพอยู่
อ่า
เอื้อมหยิบได้
เรดเดอร์ เรดเดอร์หรือคนไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้มันยิงเก็บเสียงตับตับอยู่ซ้ายมือเรา
ไปกระตกกระตกกระตก
ฟาร์มไปแล้ว
ยังไงเข้าประตูไม่ได้ ยังไงเนี่ย
มีคนมา มีคนมาแล้วจ้ะไม่รู้คนหรือ raider เดี๋ยว โอเค scav
มาเลิศทำไมอ่ะ ครับนะชาร์จพลังก่อน ไปวิ่งนะทับลุกเหรอ
ไม่ scav พี่
เอาเลย
เอ้ย บักหานี่อย่าเล่งอย่าเล่ง เดี๋ยวกูซัดกระบาลแยกเลยไอ้เหี้ย จะเอา M4 ไป
อ้าวแม่งเลย ยานะเว้ยวิ่ง
แม็กอยู่พื้นสองอัน
alert อยู่ ครับ
อยากเล็งปืนใส่กูเดี๋ยวกูซัดหน้าแหกเลยไอ้เหี้ย
ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งเม่นไม่มาอยู่ยานะเว้ย <laughs> ไอ้เรเดอร์เอามาเคาะดิ
อืม
มีไหม
ไม่จับแล้วไม่จับ
เฮ้ยไปยิงทันโบฟลุกเหรอ
เอ้ย นั่นน่ะดิ ไม่ยิง scav อยู่หน้าขวาตรงกำแพง
แล้วมันอยู่ไหน
scav เดินลงกำแพงมันยิงอ่ะ ผมอยากขึ้นตึกสองมากกว่าวะ
คนมันน่ะ
ไหน
รั้วฟ้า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 ตึกรั้วฟ้าตึก
โอ้ระวังระวังอย่าตายนะ
เออเจ็บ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 
ข้างตึกใช่ไหม
นั่นน่ะ ผมพันยา
เจ็บโคตร
โอ้ย
เจ็บโคตรเจ็บโคตร
ตายไหม
ไม่ตายมันจะวิ่งลงมายัดเรา
ระเบิดมาอีกแล้วกู
รถตู้รถตู้รถตู้อย่าง
พันยาแป๊บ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 
โอ้ยสี่ตัวหนุนจ๋า ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ นี่อยู่
เออนั่นไง
เต็มที่เต็มที่
มันใหญ่เกินนะใจบอลเลอร์เลยนะ
<laughs> ข่วยเอ้ยผมยิงแม่งโคตรเจ็บอ่ะ
ตอนแรกผมเห็นผมไม่กล้ายิงก่อนกลัวเป็นสครับด้วยกันนะเห็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าม่วงกระเป๋าอะไรไกลๆ
บักหานั่นเดินไม่ออกแล้วอ่ะ
เออ
ผมยิงมันอ่ะ วิ่งมาเจอ ไอ้เราก็นึกว่า scav เพราะว่า scav เดินอยู่ข้างบน
ไม่กล้ายิงก่อนนะ
แล้วทีนี้มันก็ยิง scav ตายไง
ไอ้มอนั่นก็อ้าฮ่าอยู่
นี่มีเชี่ยเวล52ก็ยอมก็ได้
58อันนี้
เออยอม
ใส่หมวก4หมวก6อะไรนะ
4,000 ชั่วโมงอ่ะยอมยอมยอม
มันถือปืน
ไปซะ
MK18 ด้วยนะ
ฆ่ากูซะไอ้เหี้ย ตัวใหญ่อ่ะสี่ตัว
ผมโดน MK18 มันยิงอ่ะปังเดียวเลย
ปุ้ม เอาผมโดนลุมยิงสองคน
เดี๋ยวไว้หน้าก็ต้องเล่นมั่งเลย
ยิงทะลุรถมาเลย
MK18 เนี่ยรีไปไวเถอะไว้อย่าเลิกไม่ละ แต่คิดว่าไว้หน้ามันต้องเอาปืน sniper ใหญ่ๆเข้ามาแน่นอนเลยวะ เอาไว้นี่มันไม่ได้เข้าเนาะ
ไม่นี่มันมี แต่ขนาดปืนลูกซองอันนั้นยังไม่เห็นเลยนะไอเอเออะไรนั่นอะ
พวกนี้มันเปิดโหมดอะไรวะทำไมมันเห็นดีจังมันลองโหมดเราไม่ได้ลองโหมดขาวดำอยู่เนาะ
รีเซิร์ฟ3 ทุ่มไป
แป๊บนะกำลังออก ไปพร้อม ของผมเหลืออีก115,000
โอ้
ตัว30
เร็วเลย
เยอะเลย ไล่ quest รัวๆ
เก็บ GP ไปเก็บ GP ไปซื้อของบักเล็บอะผมว่าน่าจะดี
แต่ผมยังส่ง GP กลับมาใน Tarkov หลักไม่ได้นะไม่รู้มันบั๊กเลยยังไง
อืม เอ๊ะทำไมหน้ากากนี้มันใช้ง่ายใช้ทิ้งขว้างกันจังว่าทำไมกูหาไม่เจอสักที ไหนได้มาซื้อกับบักเล็บ ทุกถูกเลยนะเอา GP ซื้ออะ
จะแลกกระสุนแล้ว
แมทชิ่งอยู่ โอ้ปืนจ่าสีทองด้วยวะ เท่
แล้วเกาะยัง ไม่รู้มันได้ประโยชน์อะไรไอ้ทองทองเนี่ยนะ
เหมือนจะเพิ่ม damage พิเศษอะ
แต่ถ้าเราซ่อมรอบสองมันจะหายใช่ไหม
ใช่
ซ่อมแล้วเราใช้ไปเรื่อย
ใช่จนมันยิงติดเลย เออ waiting นะ
ๆน้ำตาจระเข้
<laughs>